การเดินทางเราก็คอยระมัดระวังเนาะเรื่องการขับขี่ เพราะว่ารถแก่แห่นี่หลายออกสู่ ลานนำกันที่หนองแฮด เขวงxiengkhoang
กลับครับ
ตอนนี้เราก็เดินทางกลับเนาะ
จะลงไปเมืองคำ ไปเมืองคำ
ไปบ่ฮอดลาน รถติด <laughs> รถคาอยู่นั้นเราว่านะ
เออ
รถบรรทุกแห่แห่เหล็กแห่
ศาลามอมอก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยนะครับ ขวามือก็จะมีตลาดนัดนะครับมันหนาวเมื่อคืนนี้ <laughs> เด็กๆก็เลยมาเล่นกันตอนเนี้ย <laughs> มาเล่นแทน โอ้เมื่อคืนทั้งทั้งหมอกทั้งลมเลยมองไม่เห็นทางเลยนะครับ คือหนาวไม่พอนะฮะหนาวก็ยังพอโอเคอยู่หรอกพอรับมือได้แต่ถ้าลมนี่จบเลยครับ ผิงไฟก็จบนะครับไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะครับ <laughs> มันไม่ได้หายหนาวเลยต้องผ้าห่มอย่างเดียวนะครับผ้าห่มหนาๆแล้วก็ต้อง อยู่บ้านแบบมิดชิดนะฮะ
อาบน้ำไม่ได้
อาบไม่ได้
<laughs> นะ
ดังนั้นเนี่ยบ้านเรือนคนม้งเนี่ยเขาจะอยู่ชอบอยู่ที่สูงดังนั้นบ้านเขาจึงเป็นบ้านที่แบบปิดนะครับมิดชิดนะครับ
เงินพักไล่
มีโซนมาด้าน ด้านทางไปทางไปเวียดนามนะครับ ตู้ย่าโอ้ เป็นบุคคลสำคัญนะตู้ย่าเนี่ย น่าจะเป็น ผู้นำม้งนะครับ คือเราต้องเข้าใจนะครับม้งเนี่ย เขาจะอพยพโยกย้ายกันไปเนี่ยเช่นอาจจะไป เดินทางไปเรื่อยๆไปข้างหน้า มากันสักห้าหกหลังคา อย่างเงี้ยก็มีผู้นำมานะครับ แค่ห้าหกหลังคาเท่านั้นแหละครับผ่านไปไม่กี่สิบปีมันก็เพิ่มเป็นเยอะแล้วนะครับ เพราะชนเผ่าม้งนี่เขาแต่งงานไวนะครับ คือผู้หญิงในได้เวลาเจริญพันธุ์ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย เขาก็แต่งงานกันแล้วนะครับโอ้นี่งัว
โอ้หัวใหญ่แท้
งัวงามไว้เสียไง
ราคานี่โอ้เป็นแสนบาทเลย
ราคาเป็นหลักแสนบาทนะครับ
โอ้ต้องเพียงกว้างในทางนี้ขวามือเฮา
มันมันมันเป็นแค่ลาดน้ำแคบน้ำไป ว่าเป็นทงเพียงหรอก ยังพูดยังไม่จบนะครับหมายว่าแต่งงานไว นะครับสิบสอง สิบสามปีก็แต่งงานแล้วนะครับดังนั้น มาเริ่มต้นแค่ห้าหกหลังคานี่ผ่านไปอีกสักยี่สิบ ยี่สิบปี นะครับมันก็อาจจะเพิ่มเป็นร้อยหลังคาแล้วนะครับ ผ่านไปร้อยปีนี้มันก็เป็น หลักพันหลังคาแล้วก็เป็นเมืองได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นผมเข้าใจว่าคนม้งที่อพยพโยกย้ายเข้ามาในดินแดนลาวเนี่ยในลาวตอนเหนือเนี่ย ก็น่าจะมาไม่กี่ ไม่เยอะหรอก โอ้ อันนี้เพื่อนลาว
งามแท้นี่น่ะ
บรรยากาศดีครับ แล้วมันจึงจะมีสกุลนะม้งไหนเขาจะมีสกุลของเขาอยู่มีแซ่ในแนวนั้นแหละครับก็แซ่ไหนอ่ะเขาก็จะสืบหากันได้นะครับ ต้องไปคุยกับทางม้งอ่ะม้งยากม้งงัวอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะนามสกุลเขาอ่ะคล้ายๆกับในแนวนั้นนะครับ แล้วก็ค่อยแตกไปอะไรเงี้ย เป็นชนเผ่าแบบพิเศษนะก็คือสามารถที่จะสืบเสาะหาเครือเครือข่ายได้ญาติพี่น้องได้ถึงแม้จะไปอยู่ที่ประเทศไทยก็ตามนะ ผมว่าชนเผ่านี้น่าสนใจนะฮะ โอ้วิวงามนะเสียงโอ้
โอ้ งามสุดเลยแหละ
นี่มันดงหมากคายต้นเนี่ยต้นคายทั้งนั้นเลยนะเสียง ต้นคายนะที่สำคัญออกดอกนะครับนั่นน่ะ <laughs> เนี่ยเสียง
งามแท้เด้เนาะ
โอ้มันมันออกดอกแล้วนะฮะต้นคายเนี่ยแบบ Amazing เลยพอขึ้นมาแล้วปั๊บเนี่ยมันออกดอก มาจากซำเหนือมาจากหัวพันมันยังไม่ ยังไม่ผลิเลยอันยังไม่ได้ใบยังไม่หล่นเลยนี่ใบมันหล่นแล้วนะครับ
ออกดอกงามเลยเด้
<laughs> ออกดอกแล้วนะครับ
เก็บจะฮอดบุญเลยเด้อยู่หนองแฮด
กับบุญมันก็เดือนหนึ่งคือเก่าหละ กับซ้ำๆกันกับซ้ำเหนือกับว่า แต่นี้มันดอกคายมันออกก่อนไอ้ไอ้ว่า
โอ้งามนี่งามแท้เด้น้ำหมอก
งามเสียงโอ้ยังมัน มันยังสามารถที่จะสร้างบ้านสร้างเมืองขึ้นอีกเยอะนะครับทางโซนนี้เนาะเสียงเนาะ
<laughs> แม่นแล้วเป็นท้องเพียงกว้างอยู่
นี่เบิ่งเอาเฮือนหลังงามๆเบิ่งเอา
โอ้สุดเลย
งามมาลีนะ ก็จะมีเฮือนแบบเก่าอยู่นะครับเฮือนแบบใหม่ก็เริ่มแบบ ทางโซนนี้นะฮะ ห้วยอะไรเนี่ยห้วยกลิ่นป่ะ
วิวงามเด้อ
คือความเป็นเมืองเนี่ยหมายความว่า คนที่อยู่เขตนอก คนม้งคนชนเผ่าอื่นที่อยู่เขตนอกหรือว่าหมู่คนลาวคนปากลาวนี่แหละครับอยู่เขตนอก พอมันเป็นเมืองเขาก็จะอพยพโยกย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองนะครับพอเขามีเงินมีทองเขาก็มาสร้างบ้านก็อยู่ในเขตเมืองหนองแฮดก็น่าจะเป็นราวๆเดียวกัน อารมณ์เมืองสิงห์แขวงหลวงน้ำทาเลยนะครับผมเคยไปถามเมืองสิงห์นะ ชนเผ่าอาขาพี่น้องที่อยู่เขตนอกเนี่ยมาสร้างบ้านสร้างเมืองอยู่เขตในเมือง บรรยากาศมันได้บรรยากาศดีครับ
โอ้โห
หน้าหนาวนี่มัน ได้ feel feel เหมือนมันเมืองนอกเลยนะหนองแฮดเนี่ยมันไม่เหมือนกับเมืองลาว โอ้ด่านน้ำกันสิบสองกิโลนะครับไม่ใช่เจ็ดแปดกิโลนะครับผู้สาวเสียงไปอีกนะครับประมาณสิบสองกิโลจากเมืองหนองแฮดนะครับ
ออกไปเมืองเมืองแสนเนาะ เมืองเส้น
เออเมืองแซน
อ่า
อำเภอกีเซินจังหวัด เหงอาน ซื้อแท้มันนะซื้อเวียดแต่ว่ากีเซิน
อ่า
แต่ว่าซื้อไต้น่ะซื้อผู้ไต้ว่า เมืองแซน ผู้ไทยเก่านะครับ เหมือนทางอ่าคนผู้ไทยทางวาริชภูมิก็จะไปจากเมืองแสนเนี่ย เนี่ยนามสกุลอะไรนะแสนน่ะแสนแสนน่ะ แก้วคำแสนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย คำภูแสนเนี่ยผมว่าน่าจะไปทางเมืองแสนเนี่ยเห็นเขาว่ากันนะ เห็นผู้ไทยออนทัวร์แกว่าอย่างนั้นนะ แกเชี่ยวชาญทางนี้อ่ะผมไม่ค่อยเชี่ยวชาญแต่ว่า ผมก็ได้ความรู้จากแกเยอะนะครับ แต่จากการฟังปากเสียงเนี่ยผมบอกเลยผู้ไทยทางอ่าทางใต้เนี่ยมันไปจากทาง ทางนี้แหละครับทางเขตหัวพันห้าทั้งหกนี่แหละครับ เขตทางนี้แหละครับ เขตทาง xiengkhoang ทางเมืองแสนทางเหงอานทางแทงฮวาทางซำใต้ แล้วก็ ศพเบาเชียงค้อทางนี้แหละครับไปนะครับ
หมอกกำลังจะปิ้วมาแล้ววันนี้ เราเดินทางมานี่ก็เกี่ยมจะฮอดลานน้ำกั้นเนาะแต่ว่าน้ำหมอก โอ้ น้ำหมอกมาคือเก่าแล้ว
นี่เราว่าไผ่ดอยนะไผ่ลอยนะว่าแม่นเนาะ ว่าแม่นกอร้อยเนาะ
บอกว่าแม่
กอลอยมันสิเตี้ยกว่านี้เนาะ
นั่นแหละ คนน้อยอันนี้นอกก็นอกโขม
นอกคมเนาะ
ไม่นอกโขมนี่
นอกคมนะฮะข้างบนนะฮะ
เออไม่โขม อ่าบ้านเฮือนเขาเจ้าอยู่เขตนี้ชมวิวคักสุดเลยเลยเนาะทาง
เงินหลังเยอะได้เห็นบ่นะ
เฮือนงามๆ
กำลังสร้างกันนะฮะเงินแบบอ่าเงินแบบปูนนะฮะกำลังสร้างกันนะครับ ขึ้นมาเขตนอกนี่ก็มีอยู่ประมาณสี่ห้าหลังแล้วครับที่เห็นนะฮะเนี่ยเนี่ยข้างหน้านี่ก็กำลังสร้างนะครับ ซ้ายมือขวามือนี่นะครับนี่บ้าน พี่น้องมงนะครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ส่วนหลายม้งชาวม้งหมดอยู่ที่หนองแฮด
มง นี่ได้บ้านอ่ะเดี๋ยวนี้บ้านเราเนี่ย
บ้าน
ปากา
ปากา บ้านปากา
ต้นกามันเป็นหน้าตาเป็นกันเลยวะหน้าตาเป็นกันเลยวะ
โอ้ดอกข่าย
โอ้ต้นคายลายอะไรเว้ย นี่แท้ไอ้ว่านี่ถ้าดอกคายบาทเนี่ยมันต้องมามาหนองแฮดละบ่แม่นแล้วต้องไปซำเหนือเนี่ย <laughs> หนองแฮดละไอ้ว่านะดินนะฮะเพราะว่าเขาอยู่บนที่สูงไง ถ้าทำบ้านเรือนเหมือนเหมือนกับอ่าคนลาวคนไตเนี่ยนะครับไม่ไหวแล้วครับลม แข็งตายพอดี
สูงที่สุดที่นี่แล้วก็ลงคอย
เอ่อเพราะมันหนาวไงครับดังนั้นถ้าเจอลมมาเนี่ยเวลากลางคืนเนี่ยโอ้ผมผมอยู่สกลสมัยสมัยเด็กๆบ้านก็เป็นอย่างนั้นแหละครับบ้านอยู่สูงๆนะครับแล้วก็เป็นบ้านไม้ใช่ไหมครับ พอเดือนพอหน้าหนาวเดือนสิบเอ็ดสิบสองเนี่ย
อืมสาวโมงนี่
เออสามโมง ปิดหน้า <laughs> ยังไม่ก็ยิ้มให้อยู่เลย ถ้าไม่ปิดหน้าเอาผ้านั้นออกก็จะสวยอยู่นะครับ เนี่ยปิดหน้า
น้ำหมอกจะ
แต่ที่เขาปิดนี่คือบางทีเขาปิดกั้นน้ำหมอกด้วยนะครับไม่ได้ปิดเพื่ออะไรหรอก
ไล่ขึ้นแล้ว
อย่างในเวียดนามนี่จะเห็นเป็นตัวอย่างชัดเจนนะครับ โอ
คือต่างประเทศเลยนี่
้ นะ ฟิลต่างประเทศนะโฮงเฮียนเหรอวะนี่โฮงเฮียนนะครับ
<laughs> ค่ายทหาร
แม่นบอกแม่นโฮงเฮียนหวะ
เออโรงเรียนโรงเรียนโรงเรียน
โฮงเฮียนค่ายทหารผ่านมาแล้ว
อ๋อโรงเรียน โรงเรียนบ้านปากกา
ปากกานะครับ
โอ้มีแต่ลงเนาะลงลงทาง
แล้วก็หมอกสายหมอกมาแล้วครับ
อ่า โอ้งามแท้เด้ทางหน้าเฮา
งัวตัวนี้งามเสียง
อ๋อห่วย ราคาบ่น้อยเด้อเด้
งามเนาะพ่อพันธุ์น่าไอ้ว่าเนี่ย เบิ่งนะ เขารถขนงัวนะครับขนงัว งัวงัวชนนะฮะ โอ้เขตนี้ต้นคายเยอะจริงๆครับ
โอ้ วิวนี่นะเนาะ ถ้าฟ้าแดดเนี่ยคือจิงามกว่านี้เนาะเออเขียน หมอกหนาอึนตึนเลยเนาะ แห่เหล็กเนาะ แห่เหล็ก รถบรรทุกแห่แห่เหล็กแห่เหล็ก แห่เหล็ก ส่งออกสู่ประเทศ เขียมจะฮอดลาน นำกันแล้วยังอีกบ่จักกิโลนี่ก็ฮอดแล้วเนาะ
โอนก็แร่นะครับบ่อแร่เยอะนะครับ
โอ้
โอ้ ก็เอาไปถลุงที่โรงงานนะครับ หลายทอดกว่าจะมาเป็นเหล็กที่ใช้นะครับ
โอ้โห หลายแท้ การเดินทางเราก็คอยระมัดระวังเนาะเรื่องการขับขี่ เพราะว่ารถแก่แฮนี่หลายออกสู่ ลานนำกันที่หนองแฮด เขวงxiengkhoang
มันใกล้ท่าเรือนะครับมันใกล้ท่าเรือที่เมืองวิงนะครับ ก็ท่าเรือที่วิง ถ้าส่งไปจีนนะ หรือไม่ก็อาจจะไปโรงงานถลุงเหล็กที่เวียดนามนี่แหละครับ อันนี้เป็นแร่เหล็กนะครับ
ลาลายแท้
ติดได้บ่ล่ะ
<laughs> รถติดเฮาสิไปได้บ่
กลับครับ
ตอนนี้เราก็เดินทางกลับเนาะ
จะลงไปเมืองคำ ไปเมืองคำ
ไปบ่ฮอดลาน รถติด <laughs> รถคาอยู่นั้นเราว่านะ
เออ
อืม
ตำรวจว่านะ
เออเขาเจ้าบอกว่า รถน้อยก็ไปบ่ได้เด้อสินะ เราก็กลับ โอ้คนลาวเฮานี่ก็รายรับรายเติบได้ที่บัดมีรายรับไหลจากอืม
อันนี้รถของคนลาวเองนะครับ
รถคนลาวเมิดอันนี้นะ
นะ ขนแร่เนี่ยที่ว่าเสียงเขาถามเมื่อกี้เนี่ยไอไอสอบถามเขานะ
เออ
ค่าเที่ยวหนึ่งเนี่ยได้เท่าไหร่
เที่ยวนึงได้สิบสองล้าน
สิบสองล้านค่าน้ำมันเขาก็เฮ้อได้
ค่าน้ำมันเข้าค่าน้ำมันต่างหาก
ค่าน้ำมันต่างหาก
อืมเข้า
ที่สองล้านนี่ได้
เข้าเข้ารวมทางค้าค้าอันซูเปอร์และก็ค่ารถพร้อม เที่ยวนึงลุกจากพลสวรรค์มาฮอต เมืองแสนใกล้หนองแฮดไปอันอีกประมาณห้าหกลักนี่แหละ
ไกลเมืองแสนไปนะครับ
อืมแล้วก็ได้ได้เงินสิบกว่าล้านโอ้ได้ดีแท้เนาะ
จอด ก็เดือนหนึ่งสักสองสามเที่ยวก็อยู่ได้แล้วเนาะ สบายสบาย
เดือนหนึ่งละได้หลายเที่ยวเติบแล้ววะ
เออรายเติบนะครับ สามสี่เที่ยวเป็นอย่างน้อยนะครับหกเจ็ดหมื่นบาทนะครับ
<laughs> โอ้หลายๆ
รถคนลาวนะครับไม่ใช่รถของนี้นะครับแต่ป้ายลาวนะครับกำแพงนครสวรรณเขต
รถคนลาวเมิดนี่ป้ายลาวเมิด
อุดมไซหัวพันจำปาสักนะครับ
อันนี้ก็นักกำแพงนคร
นะครับ นะก็มีรายได้จากนี้แหละครับถามว่าที่สร้างบ้านหลังใหญ่ๆก็น่าจะส่วนหนึ่งแล้วมาจากทางนี้แหละครับมาจาก
แม่น
ที่จำปาสักนี่นะป้าย
มาแต่จำปาสักเลย <laughs>
เขียนจำปาสัก
สวรรณเขต สวรรณเขต
อันนี้รถ
อันนี้รถเวียดเนาะ รถเวียด
ตีเป็นประมาณ สองหมื่น บาทนะครับเที่ยวหนึ่งที่ได้นะครับ ไม่เกี่ยวกับค่าน้ำมันนะครับ ค่าขนส่งล้วนๆนะครับ เดือนหนึ่งก็ได้อยู่นะผมว่าน่าจะ สามสี่ เที่ยวนะครับน่าจะได้อยู่ อันนี้จุดขึ้นจุดขึ้นอยู่ตรงนี้
จุดขึ้นด้วยนะ ที่ทางเมืองซำใต้นี่ก็ไล่ได้หัวพันก็ไล่
เขาเรียกว่าแซวๆกันในแวดวงการว่าพวก อาชีพมี โอ้เมืองหนองแฮดนะครับ
งามหลายเด้อ
งามนะครับเมืองนี้
มาเที่ยวชมได้
อาหารก็แซ่บด้วยเสียงเนาะ
อืมอาหารแซ่บอยู่
ที่อาหารแซ่บดีอะไรมาเนาะ
แต่เฮาเฮาเฮาพิสูจน์เบิ่งเนี่ยเขตนี้บ่มีนาเด้
ก็ซื้อข้าวอยู่เมืองนั่นแหละ
อืม เขาไปซื้อเขาอยู่เมืองคำนะเคย
เมืองคำนะคนเมืองคำก็เลยขายข้าวได้แพงเนี่ย
อืม บ่เห็นบ่เห็นนาจักบ่อนเลยได้เฮามาในนี้นี่ทั่วเมือง
ก็ได้ตกต่อ มีอยู่แต่ว่าหลาย
เออ
มีน้อยๆนะ
แม่นอยู่คือจิมันอยู่เขตเขตนอกหน่อยนึงแหละ กลางตัวเมืองนี่ก็บ่มี
บ่มีมันบ่มีถุงเพียงเด้ เห็นแต่บักสาลีหลัก
แล้วก็ข้าวไห้เขาก็บ่ปลูกอีก
บ่ปลูกมันเน้นบักสาลีกับเลี้ยงงัวไอ้ว่า
เออ นั่นแหละคือจิแม่น
เน้นสาลีกับงัวนะครับเขตหนองแฮดนะ
บ่ได้ปลูกเขา โอ้หนองแฮดใต้นี่ก็วิวงามเนาะ หนองแฮดเหนือ เมื่อกี้เนี่ยหนองแฮดใต้
เขตตัวเมืองนะครับอยู่ที่หนองแฮดเหนือนี่แหละครับ ต้นคายเยอะจริงๆนะครับที่หนองแฮดเนี่ยนะฮะ โกดังสินค้าก็เยอะนะครับ เรือนพักก็เยอะนะครับ สาวมงก็ งามแม่นบ่เสียง
สาวมงสวยด้วย
น่ารักนะครับขี้อาย
งาม
แต่ก็ขี้เล่นนะครับมีทั้งขี้อายผสมขี้เล่นนะ เนี่ยเด็กน้อย มาเล่นกันกระโดดเล่นกันตามภาษาเขานะครับ อันนี้เขตตัวเมืองนะครับบ้านเรือนใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นเลยนะครับ ซ้ายขวานี่แบบเป็นแบบบ้านแบบหลังเป็นบ้านคนนะครับบ้านอยู่นะครับก็มีตลาดมีร้านค้าแต่ว่า มันก็จะเป็นบ้านคนอยู่ โอ้หลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ไม่ต้องเดามากนะครับรายได้ที่มาก็มาจาก ขายบักสาลีขายงัวนี่แหละครับ <laughs> แล้วก็อาจจะขายอื่น นะประมาณอย่างนั้นนะครับ
สาวงามด้วย สาวมง
แก้มแดงอ่องต่องผิวขาวๆแก้มแดงๆนะครับ <laughs> สาวอายุสิบห้าสิบหกไปสัมภาษณ์นะครับแก้มแดงๆผิวขาวๆนะฮะ น่ารัก ก็มีทั้งขี้อายขี้เล่นตามภาษาเด็กสาวนั่นนะครับ อายเวลาจะถ่ายคลิปเนี่ย <laughs> แต่ก็ขี้เล่นนะพอได้ถ่ายแล้วขี้เล่นละทีนี้นะฮะ ก็จะมาดูโทรศัพท์เราว่างามไหมประมาณอย่างนั้นนะครับ <laughs> น่ารักดีนะฮะ เราก็ได้มาแอวสาวน้อยม้งจริงๆนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้เราผิดพลาดในการแอวสาว ไปทึกทักสาวลาวว่าเป็นสาวม้ง <laughs> บ้านเรือนใหม่ๆกำลังก่อสร้าง เขาก็สร้างไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้แบบว่ารวดเร็วนะ แต่มันเยอะครับ บ้านหลังใหญ่ๆกัน <laughs> โอ้นี่ข่าเลยเนี่ยเสียงกำลังปั่นพูดหมูปะ
ชิ้นงัว
สิ้นงัววะ
เฮ็ดห่อเฮ็ดห่อไปเลย
ดูนะฮะกำลังสร้างบ้านสร้างใหม่ๆกันโอ้หลังงามหัวมือเนี่ย เสียงไอ้ถามไป พี่น้องลาวเฮาส่วนเยอะนี่อยู่เขตนี้นี่ ถ้าสร้างเฮือนนี่ กู้ธนาคารหรือว่าซื้อเงินสด
เงินสดหมด
เงินสดเมิดเนาะ
คันบ่มีเงินสดบ่เฮ็ดเพราะว่ามัน จะยากเรื่องการ จ่ายหั้นน่ะบ่มีแล้วว่าสิติดหนี้เอามาเฮ็ดบ่บ่มี
เออ
ถ้ามีแล้วก็เฮ็ดบ่มีแล้วก็ บ่เฮ็ด
เนาะ
มีแต่ มีเงินเด้อมีเงินพอแล้วจึงเฮ็ดเฮือนหรือว่าถ้าบ่พอก็เริ่มตั้งเซาบ่เริ่ม
อ่ะที่ แม่ ต้องยังสั้นค่อยๆไปนะครับนี่คือหลักการนะครับของคนเขตนี้นะครับ ไม่ได้หมายว่าคุณมีเงินเดือนเท่านี้เท่านี้เอาไปกู้ธนาคารมาได้สร้างบ้านหลังละห้าล้านแล้วผ่อนไปอีกสามสิบสี่สิบปีไม่ใช่นะครับ
บ่บ่เฮ็ดคือกับบ่าวเสียงกะคันถ้าบ่บ่เงินบ่พอก็บ่เฮ็ดสินะ
อ่าเนี่ยฮะสร้างด้วยเงินสดทั้งนั้นนะครับ
<laughs>
อ่า แล้วที่เนี่ยมันในเขตเมืองหนองแฮดมันมีน้อยสักเมื่อไหร่นะบ้านหลังสวยๆนะฮะ <laughs> อันนี้คือบ้านที่แท้จริงนะฮะ บ้านที่กู้ธนาคารมาเนี่ยคุณยังไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านนะครับ
อยู่อยู่ฝั่งไทย
เพราะว่าเจ้าของเนี่ยมันมันเป็นของธนาคารนะครับ
อยู่ฝั่งไทยเขาจะนิยมเฮ็ดอันนั้นบ่
อ้าวกะส่วนเยอะกะ กะมีปลูกเองฮะแต่ว่าส่วนเยอะมันกู้ธนาคารได้มันบอกเอาดินเขาไปค้ำนะ
อ๋อ
อ่าสลิปเงินเดือนไปค้ำเลยกู้ธนาคารอ่ะ ที่ลาว
นี่สาวน้อยมงนี่ แบะบ่
ผมกำลังพากันมาถ่ายคลิป เดี๋ยวลงสัมภาษณ์ได้ไหมเนี่ย
โอ้
จะเป็น landscape มันจะดูสวยมากนะก่อนถึงเมือง ขาเข้านะครับใช้คำว่าขาเข้าเมืองหนองแฮดสักสี่ห้าหลักเนี่ย landscape มันจะสวยนะครับลงมาจากบ้าน พักแคะเนาะ
แม่น
มันมีต้นดอกคายเยอะเลยนะครับตรงนี้ landscape จะสวยนะครับ
ถ้ามามือฟ้าแดดนี่คือจิงามกว่านี้สุดเลยแหละ
เออนะฮะ
แต่มื้อนี้มืดๆบดๆอยู่เนาะ หน่วยฟูนี่ซับซ้อนเลียนไปตาม จอมฟูเลย
ต้นดอกคายที่ออกดอกมือไอวามือวานมันก็ดอกออกดอกไว้
สาวสาว
มานะครับถึงหนองแฮดถือว่าเป็นเส้นที่สวยเส้นหนึ่งนะครับ วิวทิวทัศน์สวยนะครับเมืองคำมันจะได้ feel ทุ่งนางาม ไร่บักสาลีงามนะเสียงเนาะแต่มันไม่ได้แบบอลังการงานสร้างนะครับ แล้วก็ไม่ได้หนาวอะไรมากนะครับก็จะมีสายหมอกคลอยอดภูนะครับประมาณอย่างนั้นมันจะมีทุ่งเพียงเยอะ แต่พอขึ้นมาเมืองคะอาเมืองหนองแฮดเนี่ย อารมณ์มันเป็นเมืองภูเขาทั้งหมดเลยล้วนๆนะครับมันจะอยู่ที่สูงด้วยนะครับ ก็มีแต่ไร่บักสาลีกับ ฟาร์มงัวเนาะเสียงนอเนี่ย
แม่นแล้วให้ให้เขาให้พวกเขานี่บ่มี
ฟาร์มหญ้า เขาไม่นิยมทำ
นาก็ไม่มี
ไร่ด้วยข้าวไร่นี้มันก็ไม่มีเลยครับมงจะไม่นิยมทำข้าวไร่เท่าไหร่ละบางที ก็อาจจะทำอยู่นะแต่ว่าเอาซื้อข้าวกินเขตนี้ดูแล้วนะครับ
ซื้อเขากินสบายกว่าประมาณนี้
เออ
<laughs> โอ้แต่งงานได้เด้เครื่องงามงามไปสามโมง
หลายหลายหลายเงินเนี่ยแต่ง มือดีวันดีว่ามือสั่นบ้างเหรอ ช่วงนี้เนี่ยมงแต่งงานเยอะครับมา เออมันจะมีต้นต้นต้นหมากคายต้นหมากมั่นเยอะนะครับ แล้วออกดอก <laughs> สีชมพู อากาศหนาวที่สุดของประเทศลาวนะครับ ขนาดเดือนตุลานี่ยังหนาวขนาดนี้ผมไม่อยากนึกตอนเดือนธันวาเดือนมกราเลยนะครับ แล้วมันที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ มันหนาวไม่พอครับ ลมแม่นบ่เสียง
ลมนั่นแหละ <laughs> ลม
โอ้ยมันบ่คือซำเหนือเลยซำเหนือมันมีลมนะ อยู่นี่มันลมพร้อมเลยบาทเนี่ย
แม่นหนาวแล้วก็ลมเลย
หนาวแล้วก็ลมแล้วมันโอ้ไม่ไหวแล้วครับอย่างเงี้ย
โอ้ยอมรับว่าบ่มีบ่มีนาแล้วก็บ่มีไร่เขาแท้ๆเลยแหละ
แต่เฮือนมีแต่หลังนี้แล้วในตัวเมืองเนาะ
แต่ว่าเฮือนงามๆ เอ้าเก็บไปตักน้ำบ่นี่